วันนี้เราจะมา
สวัสดีครับ
ตำมันนะครับ นี่มัน เราจะเอาใส่นี้ แล้วก็ ต้มกันนะครับ ต้มมันนะครับ มันก็สุกแล้วครับ น้ำมันเดือด นะครับ วันนี้เราจะมาแกะมันออกนะครับแกะเปลือกออก
แกะเปลือกออกก่อนนะครับ
แกะเปลือกออกแล้วนะครับ เปลือกออกก่อน แล้วก็
แล้วก็เอามาตำครับ
ตำให้มันละเอียดนะครับ ก็มาปรุง
ปรุงรสเข้าไปครับ
เกลือนะครับ นิดนึงครับ ก็ตำนะครับ
ตำเสร็จแล้วค่อยเอามา ใส่พริกคั่วพริกแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
พริกสุกแล้วใส่มันเข้าไปครับ คลุกเคล้ากันให้มันเข้าที่เข้าทางครับ
คั่วให้มันสุกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีพริกด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็
มาครับมันกินตำมันสูตรชาวดอยด้วยกันนะครับ
นี่ครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กิน
อร่อยมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสิงเด็กดอยด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนขอบคุณครับ